ประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกา และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง คือเรื่องราวที่ซับซ้อนของการแทรกแซง การสร้างพันธมิตร และความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ สหรัฐอเมริกาเข้ามามีบทบาทสำคัญในภูมิภาคนี้ภายใต้ข้ออ้างที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนประชาธิปไตย การต่อต้านการแพร่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์ หรือการสร้างเสถียรภาพ แต่เบื้องหลังคำกล่าวอ้างอันสวยงามเหล่านี้ มักซ่อนไว้ซึ่งผลประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ และเศรษฐกิจที่ซับซ้อนยิ่งกว่า หนังสือ The United States and the Struggle for Southeast Asia nineteen forty-five to nineteen seventy-five ของอลันเลวิน ได้ฉายภาพอันน่าสนใจของยุคสมัยดังกล่าว โดยชี้ให้เห็นว่าการแทรกแซงของสหรัฐไม่ได้มีแค่การส่งทหารเข้าสู่สมรภูมิ แต่เป็นการใช้กลไกที่หลากหลาย เพื่อบ่อนทำลายประเทศต่างๆ จากภายใน การแทรกแซงของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงสงครามเย็น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การใช้กำลังทหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการใช้ปฏิบัติการลับ และปฏิบัติการทางจิตวิทยา เพื่อบ่อนทำลายโครงสร้างการเมือง และสังคมของประเทศเป้าหมาย หนึ่ง. การแทรกซึมทางวัฒนธรรมและสังคม สหรัฐได้ใช้เงินทุนและโครงการต่างๆ เพื่อเผยแพร่อิทธิพลทางวัฒนธรรมและค่านิยมแบบตะวันตก การสนับสนุนกลุ่มนักศึกษา องค์กรพัฒนาเอกชน และสื่อมวลชนที่เห็นด้วยกับสหรัฐทำให้เกิดกลุ่มคนที่ภักดีต่อแนวคิดตะวันตก และต่อต้านแนวคิดชาตินิยมที่อาจจะเป็นภัยต่อผลประโยชน์ของสหรัฐ การกระทำเหล่านี้สร้างรอยร้าวในสังคมทำให้เกิดความแตกแยก และลดทอนอำนาจของรัฐบาลท้องถิ่นที่ไม่ได้อยู่ในฝ่ายของสหรัฐ สอง. บทบาทของ ซี ไอ เอ และตัวละครลับ หน่วยงานข่าวกลางกลางหรือ ซี ไอ เอ มีบทบาทอย่างยิ่งในการดำเนินงานลับเหล่านี้ พวกเขาให้การสนับสนุนทางการเงินและอาวุธให้กับกลุ่มกบฏ หรือกลุ่มต่อต้านรัฐบาลที่ไม่เป็นมิตรกับสหรัฐ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ การสนับสนุนกองกำลังต่อต้านคอมมิวนิสต์ในลาวและกัมพูชาทำให้เกิดสงครามกลางเมืองที่รุนแรงและยืดเยื้อ ตัวละครเหล่านี้มักเป็นผู้นำทางทหาร หรือนักการเมืองที่ยอมรับการช่วยเหลือจากต่างชาติ โดยมีเป้าหมายเพื่อยึดอำนาจ หรือรักษาอำนาจทางการเมืองของตนเอง ซึ่งมักแลกมากับความหายนะของประเทศชาติ สาม. การบ่อนทำลายทางการเมือง การแทรกแซงของสหรัฐมักจะมุ่งเป้าไปที่การทำให้รัฐบาลที่มีแนวคิดชาตินิยม และเป็นอิสระอ่อนแอลง โดยการให้การสนับสนุนทางการเมืองแก่ฝ่ายตรงข้าม ก่อให้เกิดความวุ่นวายภายใน และสร้างสถานการณ์ที่ทำให้การปกครองดำเนินต่อไปไม่ได้ทำให้ผู้นำที่ไม่เป็นที่ต้องการของสหรัฐต้องถูกโค่นล้มในที่สุด ผลลัพธ์ของการแทรกแซงเหล่านี้ คือความเสียหายที่ยืดเยื้อ และลึกลงไปในระดับสังคมและเศรษฐกิจของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่ง. สงครามกลางเมืองและผลกระทบที่ตามมา การสนับสนุนกลุ่มกบฏทำให้เกิดสงครามกลางเมืองในหลายประเทศ เช่น ลาวและกัมพูชา สงครามเหล่านี้ไม่เพียงแต่ฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมหาศาลเท่านั้น แต่ยังทำลายโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ และทำให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ในหมู่ประชาชน สอง. การล่มสลายทางการเมืองและเศรษฐกิจ ในหลายครั้ง การโค่นล้มรัฐบาลชาตินิยมนำไปสู่การขึ้นสู่อำนาจของผู้นำที่อ่อนแอ และตั้งมั่นอยู่กับการสนับสนุนจากต่างชาติทำให้ประเทศขาดเป็นอิสระ และไม่สามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืน กลายเป็นรัฐที่เปราะบางทางเศรษฐกิจ และอยู่ใต้อำนาจของมหาอำนาจต่างชาติ สาม. มรดกความขัดแย้งที่ยาวนาน การแทรกแซงในอดีต ได้ทิ้งรอยแผลเป็นทางสังคมและวัฒนธรรมไว้ ความขัดแย้งทางอุดมการณ์ที่ถูกสหรัฐนำเข้ามา ได้ฝังรากลึกในสังคมทำให้เกิดความแตกแยกที่ยังคงส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบัน โดยสรุปแล้ว การต่อสู้ของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระหว่างปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ไม่ใช่การต่อสู้เพื่ออุดมการณ์แต่เป็นการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ที่ซ่อนเร้น ซึ่งได้ทิ้งมรดกแห่งความวุ่นวายและความขัดแย้งไว้เบื้องหลัง บทเรียนจากยุคสมัยนั้นยังคงมีความสำคัญ และเตือนให้เราตระหนักว่าอำนาจภายนอกสามารถสร้างความเสียหายต่อประเทศได้อย่างไร เมื่อถูกปล่อยให้เข้ามาแทรกแซงการเมืองและสังคมจากภายใน